สวัสดีค่ะทุกคนฉันกลับมาแล้วมากินข้าวกันดีกว่าค่ะ เมื่อวานฉันบอกจะลดน้ำหนักใช่ไหมวันนี้ฉันว่าฉันน่าจะตะบะแตกแล้วแหละเธอเพราะว่า ฉันอยากกินข้าวนะฉันคิดถึง การได้เคี้ยวข้าวเหนียวนะเข้าใจไหม อ่ะ วันนี้ฉันได้ที่มากินจ้ะ มีน้ำพริกกะปินะ มีไข่ต้มมีหมูปิ้ง แล้วก็มีผักแอมต่างๆข้าวเหนียวหนึ่งเก้งแกล้ง เมื่อก็ถามฉันว่า เยอะขนาดนี้กินหมดหรอกินไม่หมดหรอกเธอฉันก็แบ่งไปกินมื้ออื่นบ้างฉันก็ไม่ได้กินมื้อเดียวจนหมดหรอก เริ่มจากไข่ต้มดีกว่า เริ่มจากไข่ต้มดีกว่า นี่ไงไข่ต้ม โซน้ำพริกกะปิเข้าไป อร่อย เราจะมองไม่เห็นอาหารนะเธอเพราะว่า ฉันเอามือถือ ตั้งโต๊ะน่ะ มันคือการกินมื้อเที่ยงจริงๆ อร่อย มะเขือเปราะ ช่วงนี้เขาเป็นคนละครึ่งกันนะเธอ เธอได้ใช้ไหม ฉันก็ได้สิทธิ์กับเขาจ้ะแต่ว่า ไม่มีร้านให้ใช้ เติมเงินเข้าระบบแล้ว พอจะไปใช้ ไม่มีร้านให้ใช้ เห็นไหมคะบอกว่ามันทำยากกับเธอ อ่ะหมูปิ้งหน่อยร้อนๆเลยนะนี่จากเตาเลยนะ อ๋อ ยากแล้วแหละจะผอมอ่ะ ฉันเสียเวลา ไปพอสมควรเมื่อกี้ ก็เลย ต้องรีบกินหน่อย เกรงใจเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไปกินต่อ ติดมือว่ะ หมูปิ้งร้านเนี้ย อร่อย มันจะมี น้ำหมูปิ้งอ่ะ ผมจะเอาให้ดู แป๊บนึงนะ นี่ น้ำหมูปิ้งอ่ะเธอ โซะ ของเลิศมันอยู่ตรงนี้ นี่ เลิศเลิศปะ ถูกต้องมาก โซเดียมแบบเต็มๆ หมูนุ่มมาก อร่อยอ่ะ อีกหา บางคนน่ะ กินเยอะแต่ไม่อ้วน แต่ฉันน่ะอ้วน อ้วนง่าย ไม่ได้กินน้อยหรอกก็กินเยอะแหละ ว่าจะลดน้ำหนักนะ แต่เหมือนจะไม่รอดละ มา ไข่ต้มจ้ะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ แต่อร่อยดีกรอบๆ จิ้มน้ำพริกหน่อย ถามว่า ทำไมไม่ นั่งกินที่บ้านให้เป็นกิจจลักษณะ กลับบ้านบางทีก็อยากพักน่ะ เลยใช้เวลาตอนทำงานนี่แหละ อ๋อคนอื่นที่ทำงาน เขาไม่กินข้าวกินปลากันหรอ ก็กิน ก็จะผัดกันเข้ามากิน เวลาทั้งคืนฉันก็ บอกพี่ๆว่าเดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึง บางทีเขาก็มานั่งข้างๆ แต่พอเขามานั่งข้างๆบางทีเราก็เขินอะ เขินเพราะเขานั่งมองเราแบบเนี้ย <laughs> แล้วก็ทำตัวไม่ถูกไม่อะไร แตงกวาหน่อย กรอบนะ แต่ถ้าแช่เย็นอีกหน่อยจะเลิศ จริงๆอ่ะ ฉันก็ว่าจะกินสลัดแหละเธอ แต่ว่า ฉันกลัวมันจะซ้ำเมื่อวานไงแล้วเดี๋ยวเธอจะเบื่อกันไง ฉันก็เลยต้องหาอย่างอื่นมากินเห็นไหม อยากผอมแต่ก็ยังสนใจคนดูอยู่ไง กินเดิมๆเธอก็จะเบื่อ ฉันสามารถกินของเดิมๆได้เป็นเดือนๆอ่ะ หมายถึงกินสลัดอ่ะ เพราะว่าถ้าจะลดน้ำหนักจริงๆอ่ะ ก็ต้องกินแบบนั้น ฉันเคยลดได้เดือนหนึ่ง5 โลครึ่งอ่ะ กินแค่ผักกับอกไก่เลยนะ เบื่อมาก แต่ตอนนั้นคือมันมีกำลังใจจะลดไง วันนี้ก็มีกำลังใจแหละ แต่เรามักแซบไง ข้าวเหนียวติดมือว่ะ ถ้าซื้อมาแล้วกินเลยอ่ะ จะดี แต่นี่มันทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้รอพี่เขากินข้าว มันก็เลยเริ่มเย็นละ พอเย็นก็ติดไม้ ติดไม้ถูกอะมีคนเคยถามฉันว่า ไม่กินผักหรอ กินแต่เนื้อหรอ กินผักก็กิน ไม่เห็นเคยกินเลย อ้าว อีห่า กูจะกินผัก กูจะต้องเรียกคนมานั่งดูด้วยเหรอ เพราะเวลาเจอกันน่ะ กินแต่บุฟเฟ่กินแต่อะไรแบบนี้ไง บุฟเฟ่ใครจะมานั่งกินผักเธอ ฉันก็ไปนั่งกินเนื้อกินหมูสิเนาะ แล้วก็ไปกินอาหารทะเลกินอะไรสิ ผักแล้วก็มานั่งกินแบบนี้ กินตะปิกะปิอร่อยความรู้สึกของฉันตอนเนี้ย ฉันรู้สึกว่า ฉันทำอะไรหลายอย่างมาก ไม่ฉันก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน อยากพักแต่มันพักไม่ได้เธอ ชีวิตมันต้องเดินหน้าน่ะ เข้าใจปะอ๋อเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ <laughs> ฉันว่าพวกเธอก็คงไม่ต่างฉันหรอกทุกคนต้องสู้เข้าใจปะเอาล่ะทุกคน ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะเราไปกินข้าวก่อนเราต้องออกไปข้างนอกละบ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ